คนอื่นอาจจะเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ดูสวยดูน่ารัก แล้วก็ดูเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมมองเห็นเราสิ่งเหล่านั้นครับ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆสำหรับผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงคนนี้มีความดี แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ คืออยู่ด้วยแล้วมีความสุขโดยที่เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหมือนกัน
เขาไม่เคยบกพร่องเรื่องความสม่ำเสมอเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลดีมาตลอดเหมือนวันแรกที่เห็นเลยทุกๆคลิปไม่เคยทำให้เหนื่อยเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆอย่าง
เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไป ด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทาง
ในชีวิต คู่สมรสต่อไปนี่นะนอกจากความรักเนี่ยอย่างเดียวอาจจะไม่พอมันคงต้องใช้ความเข้าใจ อย่างมาก
มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ
ขออวยพรให้ลูกทั้งสอง ครองรักครองเรือนด้วยความสุข รักษาคุณความดีความรักเสมอต้นเสมอปลาย
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน
ทุกอย่างที่ทำมาที่อยู่ด้วยกันที่อดทนไปด้วยกันที่ฟันฝ่าไปด้วยกัน มันก็พิสูจน์หลาย ๆ อย่างเนาะไม่ว่าจะความอดทนของเราความอดทนของแอนความอดทนของพี่โอมอะไรเงี้ยว่ามันเพียงพอกับทุก ๆ เรื่องไหมซึ่งมันตอบแล้วว่ามันพอ นะครับแล้วก็สัญญาเหมือนเดิม ถ้าไม่มั่นใจจะไม่สัญญา ว่าจะขอดูแลให้ดีที่สุด ดีเท่าเดิม แล้วก็ตลอดไปนะ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชา
ทั้งสองคนนะคะจะประคองรักแล้วก็ปลูกต้นรักด้วยกัน ไปดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็วันนี้ ดีใจด้วยจริงๆกับทั้งสองคนนะคะ
ก็คงมีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตขอบคุณที่ร่วมทั้งทุกข์มากแล้วก็สุขมาก ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยมือ ก็จะดูแลให้ดีที่สุด
เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ